กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ MMORPG นะ store นอกงานดีมาแล้วภาพสวยจัดเลยนะก่อนจะไปดูเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะรับเติมทุกแพ็คเลยนะไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนแล้วแต่นะทักมาเลยจะมีแอดมินเข้าบริการไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้แล้วก็ไปดูที่ร้านเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะ ก็จะเติมแพ็คไหนก็ทักมาได้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวต้องโอท็อปอัพนะฮะ ไป นี่ฮะอาชีพนี้ก็น่าจะเป็นแท้งนะครับมีสาม สามสายให้เลือกนะผม เลือกดีๆแล้วก็ มีแบบว่าฝั่งดีกับฝั่งอธรรมด้วยนะ ซึ่งฝั่งขวามือนี่คือเท่มากเลยครับผมดู <laughs> อันนี้เวทไม่มีฝั่งไหนครับเลือกสายได้อย่างเดียวนะผม เท่ๆเลย เลือกสายเอานะฮะ <coughs> อันนี้เป็นธนูนะฮะธนูก็มีสองฝั่ง แต่ไม่มีเลือกเพศนะอันนี้ผู้หญิงล้วนเลย ก็มีฝั่งขวา ซึ่งฝั่งนี้แม่งดุดันมันปีศาจนะฮะ อ่านะครับผมแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น จำไม่ได้ชื่ออะไรนะแต่มีอยู่ คนเดียวนะผม อันนี้ก็เป็นเหมือน dancer queen เนาะ อาชีพแดนเซอร์ไล่ลำตามความสวยงาม ผมเอานี้แล้วกันหล่อสุดแล้ว โอ้โห ต้องเอาทรงนี้เท่กว่านะ ไม่ต้องเสียเวลานะก็ถือว่าเป็นงานดีนะ store นอกภาพสวยเปิด Official Launch แล้วนะผมเนาะ สนุกสนุกสำหรับคนที่ชอบ MMORPG นะเพราะมันเล่นไม่ยากภาษาไหนก็เล่นได้ เพราะมันกด auto quest ได้เลยนะไม่เหมือนสมัยก่อนโอ้โหเกมภาษา กว่าจะไปได้แต่ละฉากนี่ต้องวิ่งทั่ว map เลยนะ ไอ้อยากเกี่ยวลงมาด้วย อันนี้ผมไม่ได้ปรับภาพนะปล่อยธรรมชาติไปเลย แค่มันให้ปรับมันปรับให้มาให้ก็สุดยอดแล้ว เดเบเซเกอร์หรือเปล่าวะ <laughs> ใช่ไหมสาย damage มาถึงอะไรขวานก่อนเลยครับผม รับ quest ซ้ายมือนะไปนะ มีคนเล่นขวานเหมือนผมแล้ววิ่งคู่เลย อ้าวลืมเปลี่ยนชื่อครับผม ไป อือหือสีสัน คนเล่นเยอะอย่างกันนอนเลยครับผม <laughs> อาชีพผมเป็นคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาลุยครับผมเอาย่าใครมาช่วยก็ไม่ทราบนะกำลังจะดู skill สักหน่อยนะ องค์เทพลงมาช่วยนะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อให้หมุนจอนะผม อ่าหมุนจอได้หมด โอ้โหเหมือนพวกทวยเทพห้ามหันกันนะครับผม มาถึงก็ หมาเลียปากเลยครับผมอ่า อากูด ฟันเลยครับรอเลย โอ้โหมันไอ้ skill หมุนนี่แม่งเอาเรื่องนะ ครับได้อาวุธแล้วใส่เข้าไป อันนี้ก็ เทพอะไรไม่ทราบนะฮะ โอ้ถ้ามีภาษาอังกฤษเพลินเลยนะ โอ้ดูฉาก นี่ไม่ได้ปรับภาพเลยนะ ปล่อยให้มันปรับเองนะ ว้าวเนี่ย คนเล่นเยอะมาก ของไต้หวันนะครับผมไต้หวัน ช่วงนี้เกมขาดตอนพวกนี้มีเกมใหม่มาแน่นะไม่ต้องห่วงนะ อุบไว้ก่อน ได้บันเทิงกันแน่โอ้โห เนี่ย skill เนี่ยมีประโยชน์นะดูมันหมุนนะนี่ skill ผมยังปลดไม่เยอะนะเนี่ย ฉากสวยจัดนะผมไป ตรงนี้เขาเล่นไนท์คอนอยู่นะ <laughs> นี่โอ้ฉากสวยเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเข้าไทยดูทรง ไนท์คอไม่ได้เล่นเนี่ยครับว่า ไม่ใช่แนวนะใช้เวลาเล่นนานเกิน ว้าวดูฮะ ถือว่าภาพสวยเลยนะ เออ บรรยากาศโดยรวมเล่นแล้วฟินนะครับผมนี่ มาถึงก็เจอ บอสตัวใหญ่ๆนะครับ skill เปิดแล้วเนี่ย skill สอง อ่านี่ก็ให้ up เนี่ยเล่นไม่ยากครับกด quest นะมันจะไปของมันอัตโนมัติ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงเฮ้ยเขามีกันแล้วว่ะ <laughs> เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยงเลย นี่นแหละเสือขาวมีปีกด้วย อ้าวปีน โอ้ไม่รอผู้หญิงเลยไปก่อนแล้วผม เอาเลยฮะมาแย่งกล่องเขาแล้วงานนี้ อ่าได้วุธใหม่ปอกแขน <coughs> เวลาฟาร์ม skill หนึ่งนี่มีประโยชน์นะหมุนแบบ กระจุยอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูดำ ภาพสวยเอาเรื่องเลย ได้บรรยากาศ อาจารย์หรือเปล่าทำไมอาจารย์ก็หลบไป ผมว่าขวานแรงเนี่ยเอาเรื่อง นี่ฮะ skill เนี้ยโอ้โห หมุนเลือดไหลเป็นหลอด skill สามก็ทุบโคตรแรงแล้วตอนนี้ฟันจุ๊บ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 เลยนะฮะ เจออีกแล้ว เออสนุกตรงเจอบอสนี่แหละฮะ ระบบต่างๆก็กดรับนะฮะใคร มีจุดแดงๆตรงไหนว่างรับให้หมดเลย ของฟงของฟรีตาม สไตล์เรา นี่แดงๆ แจกหินมา ไปต่อครับเลเวลยี่สิบเก้า นี่ครับขี่อินซีท่องยุทธภพเนี่ยโอ้โหอย่างกับเยี้ยควายนะฮะ อ่าอย่างกับหนังจีนนะ ไป เนี่ยจะมันหมุนได้แค่อย่างนี้นะไม่ใช่แบบหมุนบนล่างได้นะ หมุนรอบทิศทางก็ได้ เอาเลยครับผม อะไรครับเนี่ย จะบอกนะเกมนี้แปลงร่างได้ด้วย น่าจะไปตีบอสหาอาวุธนะครับผม นั่นเนี่ย skill หมุนปืดนะฮะ นี่เนี่ย skill เนี่ยฟันแบบปลายดาบรัศมีนี่ ไกลแล้วก็ skill สี่ปลดแล้วครับ ไม่ต้องหลบครับแรกๆเราชนะอยู่แล้ว เอาไปกินนี่ฮะดาบโอ้โห burn damage โคตรดีครับผม เอาแล้วครับ เบ่งพลังเพิ่ม damage นี่ไงสิ่งที่ต้องการนะฮะขวานได้ม่วงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แรงไปใหญ่เลย นี่มันยังโหลดไม่เสร็จนะเนี่ยโหลดเอ้ยโหลดเสร็จยังโหลดเสร็จแล้ว อ่า แจกม้าคู่ใจ ของผมหรือของเขาอะ อัพได้ครับม้า ไป อาชาคู่ใจของเรานี่เหมาะกับอาชีพเรามากเลยครับผม ไปเยี่ยง มันได้บู๊ตลอดครับเนี่ยบู๊กับ ดูได้ได้ได้ขวานม่วงมาโคตรโหดเลยทุกคน ดูดิบอสตัวไหนก็ไม่สนใจอะ ละลายเป็นน้ำ skill สามปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ skill หมูนี่ cooldown เร็วด้วยนะฮะ โอ้เพลินเลยอะถ้าเป็นภาษาไทยก็สนุกเลยนะ ก็ไม่ควรพลาดแล้วกัน gameplay ประมาณนี้ใครอยากโหลดก็ ลิงก์โหลดใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม